เชื่อว่านักดื่มทุกท่านนะครับ คงรู้จักยี่ห้อนี้ดีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ แต่วันนี้นะครับผมจะไม่ไม่มาพูดถึงเรื่องของรสชาติหรือว่าคุณสมบัตินะครับ เพราะว่ามีอินฟลูเอนเซอร์เยอะมากนะครับรีวิวยี่ห้อนี้เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ คือเรื่องของชื่อนะครับ ชื่อนี่นะครับ เหล้าตัวนี้นะครับเป็นสัญชาติฝรั่งเศสแท้ๆ ฉะนั้นแล้วชื่อของเขานะครับ ไม่ใช่เซนต์เฮนรี่นะครับ ไม่แปลกนะครับเซนต์เฮนรี่แปลว่านักบุญเฮนรี่สมัยก่อนเขาก็ต้มเหล้าในโบสถ์กันอยู่แล้วนะครับ แล้วคนที่ทำนี่ก็คือพวกบาทหลวงพวกนักบุญทั้งนั้นนะครับ ชื่อของเขาต้องอ่านว่าแซงอองรีครับ ไม่ดราม่านะครับ ถ้าท่านรู้จักนักเตะในตำนานของอาร์เซนอลนะครับ เทอร์รี่อองรี ทำไมเขาไม่เรียกว่าเทอร์รี่เฮนรี่ครับ เพราะว่าเขาเป็นสัญชาติฝรั่งเศส นะครับเชกเช่นเดียวกับนักสนุกเกอร์ในตำนานระดับโลกนะครับมือหนึ่งนะครับสตีเวน เฮนรี่นะครับทำไมเขาถึงไม่เรียกสตีเวนอองรี เพราะว่าสตีเวนเฮนรี่เป็นชาวสกอตแลนด์นะครับ ฉะนั้นแล้วต้องเรียกให้ถูกนะครับ นะฮะทีมฟุตบอลปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าอ่านตามภาษาอังกฤษก็คือเซนต์เชอร์มานผู้กอบกู้ฝรั่งเศส แต่ทำไมนักพากย์บอลคนไทย ทุกท่านเลยจะเรียกว่าปารีสแซงต์แชร์แมง เพราะเขาอ่านตามสัญชาติครับ นะครับงดดราม่านะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านไปหาซื้อเหล้ายี่ห้อนี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามห้างต่างๆ แล้วท่านไปบอกกับพนักงานว่าน้องครับ มีเหล้า แซงอองรีไหม ท่านอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าพนักงานอาจจะไม่เข้าใจ